ของวัตถุจากตำแหน่งเริ่มต้นจนถึงจุดหมายปลายทางค่ะ แบ่งออกเป็น สาม ลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง การเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง สอง การเคลื่อนที่ในในแนวเส้นโค้ง ซึ่งการเคลื่อนที่ในแนวเส้นโค้งก็จะแบ่งออกเป็นสี่เป็นแบ่งออกเป็นอีกสี่ลักษณะค่ะ นั่นก็คือการเคลื่อนที่แบบวิถีทางโค้ง การเคลื่อนที่แบบวงกลม การเคลื่อนที่แบบกรวย การเคลื่อนที่แบบกลับไปกลับมา สาม การเคลื่อนที่แบบหมุนค่ะ วัตถุที่เราเห็นมีลักษณะการเคลื่อนที่ดังนี้ค่ะ คือกำลังเคลื่อนที่และไม่เคลื่อนที่ค่ะ ตำแหน่งที่เราสามารถใช้ในการอ้างอิงตำแหน่งของวัตถุ อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติ หรือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ สิ่งที่อยู่ในธรรมชาติที่สามารถใช้เป็นแหล่งอ้างอิงนะคะ ก็ได้แก่แม่น้ำหรือต้นไม้ค่ะ สิ่งที่เราสามารถใช้เป็นตำแหน่งอ้างอิง เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้แก่อาคารหรือว่าถนนค่ะ การเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ ระยะทางที่เดินไปตามเส้นไปตามแนวเส้นทางที่กำหนด เรียกว่าระยะทาง distance ระยะที่วัดในแนวตรงตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้าย เรียกว่า displacement ค่ะ ทฤษฎีบิทาโกรัส ผลรวมของพื้นที่รูปสามเหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประชิดมุมฉากทั้งสอง จะเท่ากับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมค่ะ
ค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะ เพื่อนเก่งมากเลยนะคะมีนะคะความแก้กล้าแสดงออกนั่นเองนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราก็